بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا صدق الله العظيم ครับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอูซีกุมวะอียาญบิตักวัลลอฮ์ ขอถือโอกาส เตือนท่าน และไม่ลืมที่จะเตือนตัวเอง ว่าให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ทุกคนนั้นมีความรู้สึกว่า เวลานั้นมันได้ผ่านไปเร็วมาก เราเพิ่งเริ่ม ปีฮิจเราะห์ศักราชใหม่ ก็คือเดือนแรกเดือนมุฮัรรอม เดือนมุฮัรรอมณวันนี้ คงเหลืออีกไม่เกินสามวัน ก็จะเข้าสู่เดือนที่สอง ที่เรียกว่าเดือนซอฟัต เดือนซอฟัตนั้น มีความสำคัญอย่างไร ในอิสลาม เดือนซอฟัต ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีความสำคัญ หรือไม่ปรากฏหลักฐานว่าเราจะต้องกระทำอะไรที่เป็นการปฏิบัติ ที่เป็นการเฉพาะในเดือนซอฟัต แต่เนื่องจากว่า ได้มีการถ่ายทอดการปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ แล้วก็มีความเชื่อ ผูกเข้ามาด้วย ความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคยาฮิลียะห์ จนกระทั่งมาถึงยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับ เหตุผลหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับการแต่งตั้งจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้มาชี้ทางนำให้กับพวกเรา ก็คือ ต้องการที่จะ ลบ ความเชื่อ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ไร้เหตุผล เราเรียกปัจจุบันว่าเป็นความเชื่อที่งมงาย ให้ออกไปจากสมองของเราลบไปจากสมองของเรา ลบการกระทำที่เกิดขึ้นจากความเชื่อที่งมงายออกไปจาก ชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งหนึ่ง ที่เป็นสาเหตุ ของการมาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับ อีกไม่เกินสามวันเดือนมุฮัรรอมลาจากไป เดือนซอฟัตจะเข้ามาแทนที่ ในเดือนซอฟัตนั้น ความเชื่อของยุคยาฮิลียะห์มีมากมาย และเป็นความเชื่อที่ยังหลงเหลือจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเราควรที่จะนำมาบอกกล่าวกันเพื่อไม่ให้เรานั้นตกไปอยู่ในสภาพของบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว อายะห์กุรอานอายะห์หนึ่ง ในซูเราะห์ อันนิซา เป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตือนเรา เป็นการเตือนสติพวกเรา ให้เรารู้ว่า หลังจากที่เราได้รับทางนำแล้วเนี่ยอย่าได้กลับไปสู่การกระทำ ในยุคก่อนอิสลามอีก เพราะจะพาให้เราตกไปอยู่ในกลุ่มของผู้ที่รับการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะนี้อัลลอฮฺทรงตรัสบอกว่าวะมัยยุชากิกิรรอซูละมิมบะดิมาตะบัยนะละฮุลฮุดา ผู้ใดก็ตาม ที่ฝ่าฝืนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หมายถึงฝ่าฝืนคือไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีนั้นนำมาเผยแพร่นำมาเรียกร้อง หรือไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผินหลังให้ อัลลอฮ์บอกผู้ใดที่ผินหลังให้ท่านรอซูล มิมบะดิมาตะบัยนะละฮุลฮุดาหลังจากที่ทางนำนั้นได้ปรากฏชัดแก่พวกเจ้าแล้วพวกเขาแล้ว พวกเรานี่คือหนึ่ง ในบรรดาประชาชาติที่ทางนำพระรอซูลนั้นได้มาปรากฏชัดพวกเราแล้ว และถ้าใครก็ตามหลังจากที่ทางนำได้ปรากฏชัดแล้ว กลับผินหลังให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผินหลังให้กับคำสอนของท่านนบี วะยัตตะบิอะกอยรซะบีลิลมุมินีนแล้วก็ปฏิบัติตามการปฏิบัติของบุคคลที่ไม่ใช่เป็น ผู้ศรัทธา นั่นคือพวกยาฮิลียะห์ อัลลอฮ์กำลังจะบอกให้เรารู้ว่า ใครก็ตามที่เมื่อท่านรอซูลนำนำเอาสิ่งที่เป็นหลักการเผยแพร่แล้ว แต่กลับหวงแหนสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคยาฮิลียะห์ทิ้งไม่ได้ ต้องนำมาปฏิบัติให้ได้ นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนวัลลิฮีอัลลอฮ์บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาผู้นั้นต้องการเช่นนั้นอัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นผินหน้าไปตามเขาต้องการ ให้หลงทางไปเลย มาตะวัลลาในสิ่งที่เขาต้องการจะผินหน้าไป วะนุสวะนุสลิฮี วะนุสลิฮีญะฮันนัมวะซาตมะซีรอ แล้วก็เราก็จะให้เขานั้นได้ไปพบกับการลงโทษที่ไหนครับ ที่นรกวะซาตมะซีรอซึ่งเป็น เป้าเป้าหมายเป็นจุดมุ่งหมายที่เลวร้ายที่สุด ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์เตือนเราให้รู้แล้ว ว่าใครก็ตาม ที่ยังคงผินหลังให้กับแนวทางอิสลาม อัลลอฮ์จะให้เขาได้พบกับบั้นปลายที่เลวร้ายที่สุดในวันอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องครับ มีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคยาฮิลียะห์ โดยท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าให้ฟัง มีอยู่ สี่ประการด้วยกันที่เกิดขึ้น หนึ่งในสี่ประการนั้น เป็นการปฏิบัติของยุคยาฮิลียะห์ที่เกี่ยวกับเดือนซอฟัร แล้วก็ยังคงปฏิบัติอยู่ในในทุกวันนี้นบีอัลลอฮ์เล่าฟังบอกว่ากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาอัตวาวะลาตีเราะห์วะลาฮามะวะลาซอฟัร ท่านนบีบอกว่าลาอัตวาไม่มีโรคระบาด เข้าใจไหมครับ ต้องอธิบายนิดหนึ่งที่นบีบอกว่าไม่มีโรคระบาดในที่นี้นั้นหมายความถึงว่ายุคยาฮิลียานั้นเข้าใจว่าโรคระบาดนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้มันเกิด ดังนั้น เมื่อใครก็ตามในยุคยาฮิลียาติดโรคระบาด คนที่ไม่ติดจะอพยพหนี ทิ้งให้ผู้ป่วยอยู่ลำพัง จะตายจะเป็นจะตายอยู่อย่างไรก็ก็ช่างไม่มีการช่วยเหลือกันไม่มีการเข้ามาผสมพยาบาล เพราะว่าเขาเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นและธรรมชาตินั้นไม่เคยปราณีใครเขาว่าอย่างนั้น ติดหนึ่งคนก็ต้องมาติดอีกสองคน แต่ท่านนบีมาเพื่อบอกให้รู้ว่าความเข้าใจเช่นนั้นไม่ใช่มันผิด เพราะว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น อัลลอฮฺจะให้ใครติดหรือไม่ติดมันขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ท่านพี่น้องครับ เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยผู้ที่ไม่ติดก็ต้องอยู่ปฐมพยาบาลคนที่ติด ขณะเดียวกันก็ต้องระวังตัวเองด้วยอย่าหนีไปไหน นะครับ การที่เราหนีออกไปจากถิ่นฐานที่มีมีโรคระบาด อาจจะพาเชื้อไปติดในสถานที่อื่นก็ได้การเข้าใจเช่นนี้ยุคยาฮิลียะห์เขาเข้าใจอย่างนั้น วลาตียรอแล้วก็ไม่มีนกไม่มีรางร้ายเกี่ยวกับเรื่องของนก สมัยยาฮิลียะห์นั้นเขาใช้สัตว์ เป็นเครื่องบอกรางรางดีและรางไม่ดีอาศัยสัตว์ สัตว์ทำนาย นะครับประวัติศาสตร์เล่าให้ฟังบอกว่ายุคยาฮิลียะห์นั้นทุกบ้านจะมีการเลี้ยงนกเอาไว้ ทุกครั้งที่จะออกไปทำสงครามก็ดีทำการค้าก็ดี เขาจะเอานกที่เลี้ยงเนี่ยออกมาปล่อย แล้วก็สังเกตดูว่านกที่เลี้ยงนั้นบินไปทางด้านไหน ถ้านกที่เลี้ยงบินไปทางขวาแสดงว่าเป็นรางดี ไปทำสงครามก็ชนะ ไปทำการค้าก็ได้กำไร แต่ถ้านกตัวนั้นบินไปทางซ้าย กลับเข้าบ้าน ทำสงครามก็แพ้ ไปค้าขายก็มีแต่ความขาดทุน เขาอาศัยสัตว์เนี่ยเป็นเครื่องชี้นำบอกชะตาบอกลางให้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี เราเราเอาปัญญาคิดดู มนุษย์คือ สิ่งเราเราทรงสร้างมามีปัญญามีสติปัญญา แต่เรากลับ เอาชะตากรรมของเราไปผูกกับสัตว์โลกที่ไร้สติปัญญา มันจะเป็นเช่นใด นี่คือความเชื่อที่เกิดขึ้นในยุคของยาฮิลียะห์ สองแล้วนะครับ สามวะลาฮามะและไม่มีการบอกลางในเรื่องของนกฮูก บ้านเราก็มีนกแสก ถ้านกแสกบินข้ามหลังคาบ้านใครมีความเชื่อว่าบ้านนั้นจะต้องมีคนตาย เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มีหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่ายุคยาฮิลียะห์นั้นการเชื่อในเรื่องของนกฮูกนั้นเป็นความเชื่อที่เขายึดถือกันมานาน ถ้านกฮูกไปเกาะที่หลังคาบ้านใคร หรือเกาะบริเวณเนื้อที่ของใคร ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี อาศัยสัตว์ที่ไร้ปัญญาบอกให้เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล เพราะนั้นอิสลามจึงมาเพื่อที่จะลบล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปจากสมองพวกเรา ไม่ต้องให้มี สุดท้ายวาลาซอฟัต และไม่มีการเชื่อในเรื่องเดือนซอฟัต นะครับคนโบราณเรียกเดือนนี้ว่าเดือนซิฟรุน ซิฟรุนแปลว่าศูนย์ เป็นเดือนที่ไม่ให้คุณค่าเลยเลยศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ นะครับเพราะเนื่องจากว่ายุคก่อนอิสลามนั้นมีความเชื่อว่าเดือนซอฟัตเป็นเดือนที่อัปมงคล เมื่อถึงเดือนซอฟัตเมื่อไหร่ พวกเขาจะระวังตัว เพราะเขารู้ว่าเป็นเดือนที่จะต้องมีการทดสอบมีการลงโทษมีเหตุภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เป็นเดือนที่ไม่ดี แปลว่าสิบสองเดือนนั้นเดือนเดียวที่ไม่ดีคือเดือนซอฟัต ทั้งที่อัลลอฮ์ยืนยัน ว่าเดือนพระองค์นั้นมีสิบสองเดือนทุกเดือนดีหมด ไม่มีเดือนไหนไม่ดี นะครับคราวนี้เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดมาแล้วเป็นความเชื่อเกิดมาแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์เล่าฟังบอกว่า ยะตะกิดูนะอันชาร์ซะฟัรชาร์ฮุลูลิลมะการิฮ์วะนุซูลิลอัลมะซอยบ พวกเขาเชื่อว่าเดือนซอฟัรเป็นเดือนที่ มีมีการลงโทษมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่ง ทำอะไรไม่ได้ ต้องอยู่เฉยๆจะปลูกบ้านก็ไม่ได้จะแต่งงานก็ไม่ได้ งานมงคลห้ามหมดทำไม่ได้เพราะทำแล้ว มันเป็นอาถรรพ์ที่ไม่ดี เขาเชื่อเช่นนั้น นะครับ เสร็จแล้วบางรายงานก็บอกว่ายอมอาริบะอาคิรยอมอาริบะมินชาซะฟัร ญะดิลุลลอฮุฟีอาลากุลบาลียาต พวกเขาเชื่อบอกว่า วันพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัรนั้นเป็นวันที่เราจะส่งเอาการลงโทษมาให้กับประชาชาติ เป็นความเชื่อที่งมงายนะครับ ยกตัวอย่างมาไม่ได้แปลว่าใจพวกเราเชื่อ เราเชื่อไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่งมงายเป็นความเชื่อที่ไร้เหตุผล ใช่ไหมน้องครับ เพราะฉะนั้นเดือนซอฟัรมันก็เหมือนกับเดือนอื่นๆ เพียงแต่ว่าเป็นเดือนที่เราไม่มีการปฏิบัติอิบาดะห์ใดๆเกิดขึ้นยกเว้นการอิบาดะห์ธรรมดาละหมาดธรรมดาทุกวันห้าเวลาเหมือนเดิม ไม่ได้มีการอิบาดะห์เป็นพิเศษ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็เกิดความกลัว เมื่อเชื่อว่าซอฟัตเป็นเดือนที่อัปมงคลแล้วก็ความกลัวทำยังไงล่ะ ก็เกิดมีความคิดว่าต้องต้องทำน้ำดูอาเกิดขึ้นน้ำดอ ซึ่งเรียกว่าน้ำซอฟัต ผมได้ยินตอนเด็กๆว่าทุกทุกครั้งที่มีเดือนซอฟัตนี่ก็จะมีบรรดาผู้นำชุมชนเนี่ยออกมาทำพิธีกัน แล้วก็เอาน้ำมา ใส่กะละมังหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่โอ่งแล้วก็แต่แล้วก็อ่านดุอา แล้วเรียกว่านั่นคือน้ำซอฟัตเมื่ออ่านดุอาแล้วเอาไปไหนเอาน้ำนั้นไปแบ่งกันดื่มแบ่งกันอาบ เพื่อที่จะล้าง นะครับสิ่งที่เป็นอาถรรพ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในอิสลามไม่มี อิสลามมีแต่การใช้สติปัญญาที่ถูกต้อง หลังจากที่ท่านรอซูลนำมาทางนำมาให้อย่างครบถ้วนแล้ว ใครจะผินหน้าไปทางไหนเชิญตามสบายอัลลอฮ์บอก อัลลอฮ์ไม่รั้ง ยิ่งจะให้เขาไปสู่ที่เขาต้องการจะไป แต่อย่าลืมว่า สุดท้ายบั้นปลายนั้นก็คือการลงโทษในขุมนรก มีรายงานบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซารออาอะฮัดุอะฮัดะกุม อิซารออาอะฮัดุกุมมายักเราะฮุฟัลยะกุล ท่านนบีกล่าวบอกว่า เมื่อใครเห็นสิ่งที่ มันไม่ชอบ นะครับเป็นสิ่งที่น่าเกลียด ก็จงกล่าวว่าอัลลอฮุมมะลายะตีบิลฮัสนาตอิลลาอันตะ ข้าแต่อัลลอฮ์ นะครับ ไม่มีผู้ใดที่จะเอาความดีมาให้ได้นอกจากพระองค์ อัลลอฮุมะลายะติบิลฮะซะนาตอิลลาอันตะวะลายัดฟะละซัยยาตอิลลาอันตะและไม่มีใครที่จะ ขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากเราได้นอกจากอัลลอฮ์ ใครให้ไม่ได้ น้ำสฟัดให้ไม่ได้ อัลลอฮ์ให้ได้ให้ความดีกับเราได้แล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากเราได้เหมือนกัน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาอันตะ ไม่มีพลังอำนาจใดๆนอกจากพลังอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือดุอา นะครับที่เมื่อเราเห็น สิ่งที่เราไม่ต้องการจะพบ ให้กล่าวดุอาอย่างนี้ ไม่ต้องไปกล่าวดุอาใส่น้ำ แล้วเอาน้ำมาอาบมาดื่มกันไม่ใช่นั่นเป็นการเชื่อของ บรรดาพวกยาฮิลียะห์ เขาก็สรรสรรหาวิธีการแก้ไขโดยการคิดเอาเอง ว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องมีการอ่านดุอาเกิดขึ้น อ่านดุอาใส่คนมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่ไม่ขลังเท่าไหร่อ่านดุอาใส่น้ำ แล้วก็เอาน้ำไปแจกจ่ายกัน บางคนเอาไปดื่มเอาไปอาบอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมมาเป็นอิหม่ามใหม่ๆขึ้นคุตบะห์ก็มีขันน้ำวางอยู่ ปลายมิมบัตอันนี้ ผมก็ไม่ทราบ หลังจากคุตบะห์เสร็จละหมาดเสร็จเจ้าของขันน้ำก็ยกน้ำไปแล้วไปรด ข้างนอก ผมก็ถามว่าน้ำอะไร ก็บอกว่าน้ำคุตบะห์ มีน้ำคุตบะห์เดียวเหรอครับ ที่จะสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายจากเราได้ เป็นความเชื่อที่งมงายที่เหลวไหล ผมก็อธิบายเขาฟังว่ามันไม่ใช่ ผู้ที่จะให้เกิดความดีอัลลอฮ์ ผู้ที่จะขจัดความไม่ดีอัลลอฮ์ ไม่มีใครให้ได้ น้ำเหล่านั้นมันให้ไม่ได้ นอกจากอัลลอฮ์แล้วก็บอกว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีพลังอำนาจใดๆนอกจากอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นจบ นี่คือแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาให้กับเราเป็นแนวทางที่ถูกต้องอัลลอฮ์ถึงได้บอกว่าใครก็ตาม ที่ผินหลังให้กับท่านรอซูล หลังจากที่แนวทางชัดเจนแล้ว อัลลอฮ์ก็จะให้เขาไปตามทางของเขา แต่อย่าลืมว่าวันกิยามะฮ์นั้นบั้นปลายของเขานั้นคือการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงขอฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะครับให้เรานั้นได้ฟื้นสติลบสิ่งที่งมงายออกไปจากสมองของเรา แล้วก็เดินมาสู่ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวเอาไว้และท่านนบีนั้นนำเผยแพร่เอาไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน